เตรียมตัวให้พร้อมกับความทรงพลังและความโดดเด่นของ Honda CB หนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์ อาร์ สองพันยี่สิบหก สี Dark Phantom Black ยินดีต้อนรับสู่ WA Auto Review และหากนี่เป็นครั้งแรกที่คุณเข้ามา อย่าลืมกดติดตามช่องของเราเพื่อไม่พลาดรีวิวมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่ๆวันนี้เราจะพาคุณเจาะลึกการออกแบบ สมรรถนะและฟีเจอร์ของมอเตอร์ไซค์คันนี้ที่กำลังนิยามมาตรฐานใหม่ของสปอร์ตไบค์สมัยใหม่ เมื่อคุณเห็น ซี บี หนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์ อาร์ สองพันยี่สิบหก เป็นครั้งแรกคุณจะสังเกตได้ทันทีถึงดีไซน์ที่ดุดันแต่เรียบหรู Honda ผสานความแข็งแรงกับความทันสมัยได้อย่างลงตัว สี Dark Phantom Black เพิ่มความหรูหราและทำให้มอเตอร์ไซค์ดูทรงพลังและลึกลับในเวลาเดียวกัน ทุกมุมมองของรถคันนี้สื่อถึงสมรรถนะ ตั้งแต่ไฟหน้าเลดที่คมชัดและดุดันไปจนถึงถังน้ำมันและตัวถังที่ลู่ลม เมื่อมาดูรายละเอียดใกล้ๆจะเห็นความประณีตชัดเจน ซี บี หนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์ อาร์ มาพร้อมหน้าปัดดิจิทัล ที เอฟ ที เต็มรูปแบบอ่านง่ายและแสดงข้อมูลที่จำเป็นทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นความเร็วรอบเครื่องเกียร์หรือระดับน้ำมัน Honda ไม่ปล่อยอะไรให้ขาดไปเลยแฮนด์บาร์ออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ให้ผู้ขี่ควบคุมง่ายและนั่งสบายแม้ขี่ระยะไกล ปุ่มสวิตช์ตอบสนองไวและให้ความรู้สึกพรีเมียม สมรรถนะคือจุดเด่นของ ซี บี หนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์ อาร์ สองพันยี่สิบหก ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ เก้าร้อยเก้าสิบแปด ลูกบาศก์เซนติเมตรแบบอินไลน์สี่สูบให้พละกำลังรุนแรงพร้อมการตอบสนองคันเร่งที่นุ่มนวล กำลังแรงม้าและแรงบิดทำให้คุณรู้สึกตื่นเต้นทุกครั้งที่บิดคันเร่ง เครื่องยนต์จับคู่กับเกียร์ หก สปีดที่เปลี่ยนเกียร์ได้อย่างนุ่มนวล ทำให้การขับขี่ทั้งในเมืองและทางไกลเต็มไปด้วยความสนุก Honda ยังติดตั้งเทคโนโลยีอิเล็กทรอนิกส์ขั้นสูงเพื่อเพิ่มความปลอดภัยและประสบการณ์การขับขี่ มีโหมดการขี่หลายแบบเช่นสปอร์ต สแตนดาร์ดและเรนให้ผู้ขี่ปรับพลังตามสภาพถนนระบบ เอ บี เอส มีประสิทธิภาพสูงและระบบ Traction Control ช่วยควบคุมรถบนพื้นลื่นช่วงล่างแบบปรับได้ทั้งด้านหน้าและด้านหลังให้การควบคุมที่ยอดเยี่ยมและดูดซับแรงกระแทกได้ดี ความสะดวกสบายก็ไม่ได้ถูกมองข้าม เบาะนั่งนุ่มสบายออกแบบให้ผู้ขี่รู้สึกสบายแม้ขี่ระยะไกล ตำแหน่งของที่วางเท้าเหมาะสมระหว่างสปอร์ตและผ่อนคลาย ทำให้ไม่เหนื่อยล้าแม้ขี่เป็นเวลานาน แม้ว่าจะเป็นมอเตอร์ไซค์สมรรถนะสูง ซี บี หนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์ อาร์ ให้ประสบการณ์ขี่ที่จัดการง่าย เหมาะกับทั้งผู้ขี่มืออาชีพและผู้ที่ต้องการเริ่มต้นความเร็วสูง อีกหนึ่งไฮไลท์คือคุณภาพการผลิตพรีเมียมทุกชิ้นส่วน ให้ความรู้สึกแข็งแรงและทนทานท่อไอเสียออกแบบให้เสียงทุ้มลึกสะกดทุกสายตา ล้ออัลลอยและยางเรเดียนไม่เพียงแต่เพิ่มความสวยงาม แต่ยังช่วยเพิ่มการยึดเกาะและความมั่นคง Honda ใส่ใจทุกรายละเอียดเพื่อให้ ซี บี หนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์ อาร์ เป็นมากกว่ารถมันคือประสบการณ์การขี่ที่สมบูรณ์ ด้านการประหยัดน้ำมัน ซี บี หนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์ อาร์ จัดสมดุลระหว่างพลังและความประหยัดได้ดี เครื่องยนต์ เก้าร้อยเก้าสิบแปด ลูกบาศก์เซนติเมตร ให้สมรรถนะเร้าใจโดยไม่กินน้ำมันเกินไป และความจุถังน้ำมันเพียงพอสำหรับการเดินทางระยะกลาง ไฟเลดด้านหน้าและหลังสว่างชัดเจนช่วยเพิ่มความปลอดภัยโดยเฉพาะการขี่กลางคืน สำหรับคนที่ชอบปรับแต่ง Honda มีอุปกรณ์เสริมหลายแบบให้ ซี บี หนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์ อาร์ ตั้งแต่ชิลหน้าเบาะนั่งไปจนถึงแฮนด์บาร์ทำให้ผู้ขี่ปรับสไตล์และความสะดวกสบายตามใจได้ ทำให้ ซี บี หนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์ อาร์ ไม่เพียงเป็นสปอร์ตไบค์สมรรถนะสูง แต่ยังสะท้อนความเป็นตัวตนของผู้ขี่ สรุปแล้ว Honda CB หนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์ อาร์ สองพันยี่สิบหก สี Dark Phantom Black ไม่ใช่แค่รถมอเตอร์ไซค์แต่เป็น statement ของความแรงและสไตล์มันผสมผสานดีไซน์ดุดันสมรรถนะระดับโลกเทคโนโลยีทันสมัยและความสะดวกสบายไว้ในคันเดียว ไม่ว่าคุณจะขี่ในเมืองขี่เล่นช่วงสุดสัปดาห์หรือมองหาความเร็ว ซี บี หนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์ อาร์ พร้อมมอบทุกความประทับใจ นั่นคือรีวิวของวันนี้อย่าลืมกดติดตาม WA Auto Review หากคุณเป็นผู้ชมใหม่เพื่อไม่พลาดรีวิวมอเตอร์ไซค์รุ่นล่าสุดและเนื้อหาที่น่าตื่นเต้น ขี่ปลอดภัยและติดตามเราเพื่อความสนุกและข้อมูลใหม่ๆที่กำลังจะมา